เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์และพระเครื่อง กับ Face of Universe ร้อยเอกธรรมนัสเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้ง เดิมชื่อว่ามนัส ก่อนเปลี่ยนเป็นยุทธภูมิ แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นมนัส และธรรมนัส เคยเปลี่ยนนามสกุลจากโบกพรมเป็นพรหมเผ่า ชื่อเล่นตั้งแต่เกิดชื่อนัท แต่สื่อมักเรียกผู้กองตุ้ย เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบห้า และจบนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบหก อดีตเคยถูกดำเนินคดีที่ประเทศออสเตรเลียในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด ขนาดในปี สองห้าสี่สอง เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมหนุ่มนักเรียนนอก จึงต้องออกจากการเป็นทหาร แต่ในปี สองห้าสี่หก ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง หลังจากออกจากราชการ ร้อยเอกธรรมนัสผันตัวมาทำธุรกิจด้านรักษาความปลอดภัย ในนามบริษัทธรรมนัสการ์ด ร่วมกับเสี่ยไอซ์และพลเอกไตรรงค์ อินทัศน์ และชนะการประมูลบริหารตลาดคลองเตยในนามบริษัท ลิเกิล โปรเฟสชั่นแนล จำกัด ถูกมองว่าเป็นมาเฟีย ปี สองห้าสี่สอง นั่นเองได้เริ่มเกี่ยวข้องกับการเมือง โดยอยู่เบื้องหลังการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครของพรรคไทยรักไทย นอกจากบริษัทรปภ ร้อยเอกธรรมนัสยังทำธุรกิจด้านอื่นๆด้วย แต่ก็เด่นๆคือเป็นยี่ปั๊วขายฉลากรายใหญ่ หกเจ็ด ปีก่อน จนกระทั่งคสช.เข้ามาจัดระบบขายสลากใหม่ ในการเลือกตั้ง ร้อยเอกธรรมนัสถูกชักชวนจากผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐให้มาร่วมงานตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือและลงรับสมัครเลือกตั้ง สสจังหวัดพะเยา จนได้รับความไว้วางใจเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก่อนย้ายออกจากตำแหน่งในเวลาต่อมา ร้อยเอกธรรมนัสเป็นนักการเมืองและอดีตทหารบกชาวไทย อดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรในรัฐบาลประยุทธ์ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังรัฐประหารประเทศไทยในปีพ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด เขาเป็นผู้แก้ปัญหาทางการเมืองให้แก่รัฐบาลทหาร และเขาเคยเรียกตนเองว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่สำคัญในรัฐบาลผสม ทางด้านพระเครื่องและเครื่องรางของร้อยเอกธรรมนัสนั้น จะมีอะไรกันบ้าง วันนี้เราได้นำข้อมูลดีๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับ หนึ่ง ชายผ้าถุงแม่ วัตถุมงคลชั้นสูง ป้องกันภัยแก้อาถรรพ์ต่างๆ สอง พระสมเด็จวัดระฆัง สุดยอดพระเครื่องอันดับหนึ่ง ห้อยคอคุ้มภัย พุทธคุณแคล้วคลาดเมตตาแก่ผู้พบเห็น สาม แหวนพญาครุฑ มีความเชื่อทางด้านเสริมสิริมงคลตามคติไทยโบราณ และสี่ พระราหู ส่วนตัวนั้นร้อยเอกธรรมนัส ท่านจะนับถือพระราหูเป็นอย่างมาก เพราะท่านเกิดในวันพุธ และเชื่อว่าตนเองนั้นเป็นลูกของพระราหู วันนี้ทางช่องเราจะหยิบยกเรื่องราวของพระราหูมาเป็นกรณีพิเศษให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินกับความรู้กันครับ พระราหูคืออะไร ความเชื่อและความศรัทธา เมื่อใดที่พบปัญหาเกิดความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงหรือภัยพิบัติ วิบากกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูมักจะถูกพาดพิงอ้างถึงเสมอ ว่าเป็นสาเหตุสำคัญ ของการเปลี่ยนแปลง ความวุ่นวาย อุปสรรค โรคภัย หรือภัยพิบัตินั้นๆ ทั้งนี้เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ที่ให้โทษรุนแรง ราหูหรือพระราหู คือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวราหูโคจรทับลัคนาของใครก็ตาม รับรองได้ว่าชีวิตของเขาจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลง รวมถึงความวุ่นวาย อุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ตามตำนาน เทวดานพเคราะห์ คัมภีร์เฉลิมไตรภพพระราหู เป็นเทวดาลำดับที่แปด เกิดจากการที่พระอิศวรทรงนำหัวผีขโมดสิบสองหัว มาปั้นลงเข้าด้วยกัน แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นพระราหูขึ้นมา ยักษ์หรืออสูรที่มีกายเพียงครึ่งท่อน มักปรากฏในลักษณะที่กำลังกลืนกินพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ หรือทำท่าทางที่คอยดักจับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ ซึ่งมาจากตำนาน สุริยคราสและจันทคราส ความหมายในลักษณะดังกล่าวนี้สร้างมาจากคติความเชื่อเกี่ยวกับตำนานพระราหูที่ว่า ยักษ์ชื่อว่าราหู ผู้เป็นโอรสของนาง สิงหิกา ในขณะประกอบพิธีกรรมกวนน้ำอมฤตของเทวดาและอสูร พระราหูได้ขโมยดื่มน้ำอมฤต พระอาทิตย์กับพระจันทร์ซึ่งนั่งอยู่ด้วยกัน ได้ฟ้องแก่พระนารายณ์ว่ามีอสูรตนหนึ่ง ได้ดื่มน้ำอมฤต แล้วพระนารายณ์ จึงตัดเศียรอสูร คือราหูเพื่อลงโทษ แต่เพราะราหูได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่ตาย แต่กายเหลือเพียงครึ่งท่อน ด้วยความแค้นพระราหูจึงคอยพยายามกลืนพระอาทิตย์และพระจันทร์ เลยเป็นที่มาของราหูอมจันทร์ และราหูอมพระอาทิตย์ อีกทั้งบทความวิจัยจากวารสารมนุษยศาสตร์วิชาการปีที่ ยี่สิบหก ฉบับที่สอง ได้อธิบายเชิงศึกษาการสร้างสรรค์ความหมายใหม่ของลักษณะพระราหูในสังคมไทย ผ่านงานประติมากรรมพระราหูมีผลวิจัยพบว่าในอดีตพระราหูเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายหรืออัปมงคลเห็นได้จากพิธีกรรมขับไล่พระราหูทั้งเวลาเกิดจันทคราสและสุริยคราสตลอดจนพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ทรงพระราหูเมื่อดาวราหูแทรกหรือเสวยอายุตามคติโหราศาสตร์ ทว่าในปัจจุบันลักษณะพระราหูการสร้างสรรค์ความหมายใหม่ให้เป็นมงคลได้แก่พระราหูเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ พระราหูเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่ความสมบูรณ์พูนสุข ทั้งนี้เป็นผลมาจากการแสวงหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในสังคมที่ต้องการการแก้ไขวิกฤตในชีวิต อย่างรวดเร็ว โดยมีความคิดเบื้องต้นว่าพระราหูเป็นสาเหตุของความทุกข์ในชีวิต การหันมาบูชาพระราหูก็เป็นการเสมือนการอ้อนวอนให้พระราหูพอใจเพื่อที่จะงดการประทานทุกข์โทษและภัยให้กับมนุษย์ และกับบันดาลให้สุขสมหวังด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เกิดการสร้างประติมากรรมพระราหูขนาดใหญ่ หลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ต้องการจะบูชาพระราหู ในขณะเดียวกันกับผู้สร้างพระราหูก็ได้ให้ความหมายใหม่กับพระราหูจากสัญลักษณ์ทางด้านโชคร้ายให้เป็นผู้ประทานความสุขและความสมบูรณ์ให้กับชีวิต วิธีไหว้พระราหูนั้น ดาวราหูนั้นจะมีเลขแปดเป็นสัญลักษณ์ และมีกำลังสิบสองเท่า ของไหว้ที่ใช้ก็จัดเป็นแปดหรือสิบสองอย่างก็ได้ แต่จะต้องมีครบทั้งของคาว เช่น ไก่ดำหรือซุปไก่ ของหวานหรือผลไม้ เช่น ขนมเปียกปูน องุ่นดำ และเครื่องดื่ม เช่น กาแฟดำ น้ำอัดลมสีดำ เป็นต้น แม้ว่าตำรับตำราการสะเดาะเคราะห์แบบโบราณจะต้องจัดของบูชาสิบสองอย่าง เพราะจำนวนแปดอย่างนั้นจะเป็นกำลังของดาวอังคาร แต่ปัจจุบันเพื่อความสะดวกในการเตรียมหลายๆอย่าง ที่ก็นิยมจัดด้วยของแปดอย่าง เพราะจัดหาง่ายและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก และนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรานำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับฟังกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ